อังคารนี้นะคะ เราจะมาคุยเรื่องที่มันต้องเสียดแทงใจคนหลายๆคนแน่ๆเลย เรื่องที่ว่าใจรู้ว่าผิดแต่ปากบอกว่าฉันถูกทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ถูก ทำไมการขอโทษจึงเป็นเรื่องยากหมอ
บางคนก็รู้สึกว่าทำไมมันปากหนักจังอยากจะบอกแต่ก็ไม่กล้าบอกออกไปรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแต่ก็พูดออกไปไม่ได้ ปัญหานี้มันก็ทำให้เกิดการบั่นทอนทั้งคนจะพูดและคนที่อยากจะฟัง ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งคนอยากจะเล่า คนอยากจะบอก และคนที่รอคำพูดนั้นอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการขอโทษทำไมมันยากเย็นจังเลย และการขอคำขอโทษเป็นเรื่องผิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราพบกันวันอังคาร เวลาใหม่นะคะ เฉพาะสัปดาห์นี้เท่านั้นบ่าย 2 โมงตรงค่ะ แล้วเจอกันค่ะ